มันลงไป กระเทียมร้อนแล้วลงไปเลย อ่ะกระเทียมเหลืองแล้วหมูลงไปเลย เป็นผัด น้ำมันหอย ต้นหอมผัดน้ำมันหอย ใส่หมู อ่า อ้าวนี่ ต้นหอมซอยล้างเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไป นี่เป็นน้ำซอสสูตรพิเศษที่เราทำไว้ใส่ลงไป ใส่อะไรก็อร่อย ต้มแกงผัดทอดได้หมด สูตรเข้มข้น อ่ะ ตั้งไฟไว้ก่อน เอา ปิดฝา ต้นหอมผัดน้ำมันหอยใส่หมูวันนี้ อะไรลูก ฮะ ฮะ ฮะนี่คนรอกินอยู่นี่ นี่คนรอกิน นี่คนรอกินอยู่นี่ หิวยัง หิวยัง นี่หิวยัง หิวยัง อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวปู่ผัดให้กินนะ เออ อ่ะสุกแล้วตอนนี้เอาลงได้เลย เสิร์ฟ ปิดแก๊ส อืม
แม่หน่อยเนี่ย เช้าป้อนข้าวต้มมันไม่ทันเลยโอ้โห เจออีมั่มก็ออกให้เอง ออกค่าข้าวต้มให้ไอ้ต้า เช้า
อ้าวเรียบร้อย นี่เลย ผัด ต้นหอม น้ำมันหอยใส่หมู ลุย